ดาวพุธ ดาวเคราะห์ที่คนส่วนใหญ่แทบไม่เคยจะเห็นเลย ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด มีความสว่างไม่มากนะ ถ่ายรูปก็เห็นยาก ส่วนใหญ่ดาวพุธเนี่ยก็จะเห็นได้จากภาพในกล้องโทรทัศน์ในช่วงเวลาเช้ามืด หรือว่าช่วงหัวค่ำประมาณไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงหลังพระอาทิตย์ตก หรือขึ้นก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น ดาวพุธไม่มีบรรยากาศ ดาวพุธเนี่ยก็คือเป็นดาวที่มีอุณหภูมิสูงประมาณ 400 องศา โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณ 3 เดือน สังเกตจากกล้องโทรทัศน์ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์วงในอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จะเห็นลักษณะเฟสของดาวพุธ หรือว่ารูปร่างเป็นเสี้ยว คล้ายๆดวงจันทร์ข้างขึ้นข้างแรม โดยที่เสี้ยวที่สว่างมักจะเป็นเสี้ยวที่ดาวพุธเนี่ยอยู่ใกล้โลก แต่ว่าเมื่ออยู่ไกลโลกแม้ว่าขนาด เฟสของดาวพุธจะเกือบเต็มดวง แต่ว่าเนื่องจากระยะทางมันไกลความสว่างจึงไม่มากเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งการสังเกตดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่มีมุมห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 28 องศา หรือพูดง่ายๆคือไม่เกิน 2 ชั่วโมงหลังดวงอาทิตย์ตก 30 องศาก็คือค่อนข้างน้อยมาก แทบจะติดต้นไม้หรือว่าโดนตึกบังกันเลยทีเดียว การสังเกตดาวพุธจำเป็นจะต้องมีขอบฟ้าบริเวณทิศที่ต้องการสังเกต เช่นทิศตะวันออกหรือตะวันตกที่โล่งนะครับ ไม่มีเมฆหมอกรบกวน มีตำแหน่งที่ชัดเจน ซึ่งส่วนใหญ่เราชอบสังเกตดาวพุธคู่กับดาวเคราะห์หรือดาวสว่างดวงจันทร์ต่างๆ จะช่วยให้สังเกตดาวพุธได้ง่ายขึ้น กล้องสองตาสามารถทำให้มองเห็นดาวพุธได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามดาวพุธเป็นดาวที่สังเกตเห็นค่อนข้างยากมาก ก็ถ้าใครได้เห็นเนี่ยถือว่าโชคดีเลยทีเดียว ดาวพุธเนี่ยจะเห็นผุบโผล่ ดาวพุธจะเห็นลักษณะเป็นดาวสีขาวๆซีดๆอยู่ในแสงสนธยาช่วงเช้ามืดหรือว่าหัวค่ำ ควรจะต้องมีกล้องสองตาหรือแผนที่ดาวที่บอกตำแหน่งดาวพุธจึงจะช่วยในการสังเกตดาวพุธได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็คือการสังเกตดาวพุธ การถ่ายรูปดาวพุธค่อนข้างยาก คงต้องรู้ตำแหน่งแล้วก็เช็คตำแหน่งให้ดี อาจจะพิจารณาถ่ายรูปคู่กับดวงจันทร์เสี้ยวก็จะสวยมาก ดาวพุธเนี่ยก็ตั้งแต่ดูดาวพุธมาเป็นประมาณ 10 กว่าปี ก็คือเห็นดาวพุธจริงๆด้วยตาเปล่าเนี่ยประมาณแค่ 4-5 ครั้งเอง ใครได้เห็นก็ถือว่าโชคดีมากเลยครับ ครับ สวัสดีครับ